สองดอกนี้อวบสวยมากค่ะป้าอ้นให้ดูหมุนตัวดูรอบๆนะคะ
อากาศแบบนี้เห็ดเขาออกสีนี้ มองหายากมาก
ดอกนี้เกือบเดินผ่านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเดินป่าหาเห็ดแบบรีบๆด่วนๆเร็วๆอีกแล้วนะคะ
เก็บเห็ดกับป้าอ้นก็มีแต่รีบๆเร็วๆด่วนๆนะคะ คือวันนี้มีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวจริงๆค่ะ เพราะว่าต้องไป เข้างานเร็วกว่าปกตินะคะวันนี้ เอาแล้วเข้ามาทำไมล่ะคะตรงนี้ ประเดิมเห็ด วันนี้ไม่สวยเลยนะคะ ก็ ขวัญถุงค่ะ เจอเห็ดดอกแรก <laughs> อย่าเดินผ่านนะคะ เป็นขวัญถุงหมานหมานหมานค่ะวันนี้ อากาศแบบนี้เห็ดเขาออกสีนี้ มองหายากมาก สวยค่ะ แค่ตำหนินิดเดียวนะคะ อุ๊ย อีกดอกทางนู้นค่ะ นี่ค่ะทุกคน เจอเห็ดนอนแอ้งแม้งนะคะ ทำไมมานอนอย่างนี้อะคะ หรือว่าจะมีคนดึงออกมาแล้วก็เห็นเขาเป็นตำหนิก็เลยไม่เอา แต่ความจริงเล็มได้นะคะทุกคน เดี๋ยวป้าอ้นเล็มเอาดีกว่าค่ะ ดูค่ะ เสียดายเขาดึงออกมาแล้วเขาไม่เอากลับบ้าน อุ๊ยป้าอ้นเจอดอกทางนี้นะคะ โอ้ยังสวยอยู่ค่ะ เจอดอกหลบอีกดอก โอ้ดอกนี้อ่อนมาก อุ้ยงัด โอ้กระเด็นกระดอน นี่ค่ะ กระเด็นไปไกลมาก ไม่แตกเลยนะคะ อันนี้ที่ป้าอ้นเก็บเมื่อกี้นะคะ วางตะกร้าฝั่งโน้น โอ้โห เดี๋ยวจะ กลวงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นจะลองตัดขาอันที่เขา ระเนระนาดเมื่อกี้อะค่ะป้าอ้นว่าน่าจะเป็นฝรั่งเก็บ แล้วเขาดอกพิการเขาไม่เอาแน่นอนเลย ลองดอกนี้นะคะ เนี่ย ขาสวยเหมือนกับจะเพิ่งดึงออกมาใหม่ๆหมาดๆเลยนะคะ ดูค่ะ ได้เนื้อเยอะอยู่นะ อันนี้ก็สวย ว้าว เจอดอกใหญ่ค่ะทุกคน อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ โอ้ยขาใหญ่มาก ป๊าด ลองตัดขานะคะ ว่าจะกลวงหรือเปล่า อูหนอ แต่ว่าขาเขานิ่มนะคะ นิ่มหรือน่วม โห ไม่มีหนอนค่ะ ได้ส่วนบนก็โอเคนะคะ ว้าว สองดอกนี้อวบสวยมากค่ะ ป้าอ้นให้ดูหมุนตัวดูรอบๆนะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนที่ใบไม้เขากลบอะค่ะ ป้าอ้นเกลี่ยใบไม้ออกแล้ว ดูค่ะ ขาใหญ่ๆอีกแล้ว เอ้า โห ขาน่วมอีกแล้ว โชคดีนะคะ ที่ป้าอ้นมาวันนี้ ถ้าไม่มาวันนี้ก็ไม่ได้กินนะคะ แก่เกินกินค่ะ ป้าอ้นเจอดอกหลบอยู่ดอกหนึ่งทางนู้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ สองดอกนั้นถ้าป้าอ้นไม่มาวันนี้สภาพเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ หมวกนุ่มนะคะ แล้วก็กลวงค่ะ ให้หนอนแมลงเขากินไปเนาะ ยังพอทันดอกอ่อนดอกนี้ค่ะ ดอกนี้ก็ขาวจั๊วะ อันนี้ <laughs> ไม่ใช่ เจอกลุ่มดอกเล็กๆก็เพิ่งจะออกนะคะ แต่เล็กเกินไปค่ะ เสียดายนะคะ ทำความสะอาดยากดูค่ะ ใครหนอจะเป็นผู้โชคดีนะคะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็คนมาเต็มป่าแล้วค่ะ อันนี้ยังพอได้นะคะ ดูค่ะ ดอกนี้โผล่มาท่าก็กินแล้ว เก็บดอกนี้ดีกว่าค่ะ สวยงาม ยังมีทางนู้นอีกดอกนะคะ นี่ไม่ใช่ค่ะทุกคน เห็ดพิษค่ะ นี่ค่ะ เห็ดพิษ ดอกนี้เกือบเดินผ่านแล้วนะคะ โอ้โหทากมา2ตัวเลย ใช่ไหมโอ้กลวงหมดแล้วค่ะอันนี้เสียดายนะคะ ดูทากเขากัด จนพรุนเลย สวยงามมากให้ดูค่ะ กลุ่มตรงนี้ได้เยอะอยู่นะคะ ขนาดบอกว่ามีเวลารีบๆก็ยังมา อ้อยอิงอยู่นะคะ ชื่นชมความสวยงามของเห็ดนะคะทุกคนแต่ว่า คงจะได้เฉพาะส่วนบนของเขาอะค่ะ อุ้ยดูค่ะจริงๆด้วย หนอนนะคะ หนอนป้าอ้นไม่เอากลับบ้านนะ อู้ยังพอได้หมวกค่ะทุกคน เดี๋ยวดูดอกนี้นะคะ หนอนอีกแล้วค่ะ โอ้หนอน ยังได้ส่วนหัวค่ะทุกคน แหมอันนี้ขาวจั๊วะ ดอกนี้สวยสุดแล้วนะนี่ ของกลุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวอ้นขอตัดขาส่วนที่เหลือเร็วๆรีบๆนะคะ เพราะว่า <laughs> เวลา1ชั่วโมงใกล้จะหมดแล้วค่ะ ก็ช่วงเดิน ขากลับนะคะ ขากลับป้าอ้นเดินก็จะไม่ตัดขาเห็ดนะคะทุกคนไม่มีเวลาค่ะจะเก็บใส่ถุงใส่ถุงเนาะหีทำอย่างกัดจะเจอหนอ อ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกัน <laughs> เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะคะ เจออีกดอกค่ะ ว่าจะไม่ตัดขาให้ดูนะคะ แต่เห็ดนี้สวยค่ะ โอ้มาอวบ มาเจออวบๆสวยๆตอนกลับอีกแล้วป้าอ้อน เจอดอกแอ่งแมงข้างทางอีกแล้วนะคะกวางเตะหรือว่าคนตัด หรือว่ากวางเตะ อุ๊ย <laughs> อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ ถ้าไม่ได้เห็นดอกที่หัวหลุดก็ไม่มีโอกาสได้เห็นดอกสวยๆนะคะ อันนี้คือแอ้งแม้ง <laughs> อีกดอกทางนู้นค่ะ ปัดปัดปัดไปค่ะ เดี๋ยวแบกกิ่งไม้ นี่ อุ้ยหมานตอนกลับอีกแล้วป้าอ้น เอาทาก ปิดทากไว้ อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่
ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ